สวัสดีครับพี่น้อง พบกับผมลุงสอนคนนอนนาพาเลาะอีกคือเก่าเด้อครับพี่น้องเมื่อนี้ เมื่อนี้สิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศในสวนทุ่งนาอินทผลัมครับ เดี๋ยวพี่น้องตามมาเบิงบรรยากาศข้างในพร้อมๆกันครับพี่น้อง นี่คือทางเข้าสวนเด้อครับเด้อเป็นประตูทางเข้าสวนครับพี่น้อง ตามผมเข้ามาเบิงบรรยากาศข้างในพร้อมๆกันเด้อครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดทางเข้าสวนครับ เป็นประตูทางเข้าครับ ก็จะเฮ็ดด้วยไม้ไผ่ครับ ก็จะมีป้ายเขียนไว้ว่า สวนทุ่งนาอินทผลัมยินดีต้อนรับทุกท่านครับพี่น้อง ครับหลังคาก็จะมุ่งโดยหญ้าคาเนาะครับ พิกัดสวนก็อยู่บ้านเลืองบากครับตำบลหน้าโพอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับ ตอนนี้ทางสวนก็ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านครับ ผู้ที่สนใจอยากเข้ามาเยี่ยมมาชมก็ขอเชิญชวนได้เด้อครับเด้อครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มนางเรียนครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มีคุณครูครับ มีคณะคุณครูจากศูนย์พัฒนาเด็กๆครับเพิ่นก็มาเยี่ยมบ้านนักเรียนเนาะครับเพิ่นก็แวะเข้ามาชมสวนทุ่งนาอินทผลัมน้ำครับพี่น้อง เอามาชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยครับพี่น้อง
อ่อนด้วยหน่วยอย่าง
หลายแท้หน่วยอ่อนค่ะนี่อยู่ต้นนี่เพิ่นปิดถึง
แน่ เอาทีมเราบ่
โอ้ ย่างอยู่ <laughs> มาอันอันนั้น
เอามาเนี่ยมีมีตำเมียงเด้อ
บ่บ่ตำหยังตำซื่อๆก็แซ่บเด้อคุณครู
บ่เขามีตำเมียงไงตอนนี้
ตำใส่บักนาว อ๋อ
<laughs>
หอมัน
ในในซ้ำมี
ไปห่อตำเมียงมา
บ้าน
ค่ะ
มันก็โลนหลายแท้ว่าได้แท้ร้านเพิ่นปิดว่าซั่นโอ้ย
อิ่มได้กี่เลย คุณนี่เอาหยังมาแหลกเนาะ
อะยัง
เอาหยังมาแหลก
อะยังไม่ไหนคุณ
พ่อไปใส่
คือตัวหัวกะมาให้เขาขายหยาอังหัน
อ้าวเขาว่านั่นสิขายข่อยแม่นบ่
ไปมืออื่น
มื้ออื่นบ่วันไปมื้อนี้
แกะแกะนมไหม
เพิ่นว่าอัน ที่แรกว่าสิไปมื้อนี้เพิ่นว่ามันศีลดับเพิ่นว่า
แกะนมกิน กินบ่
โอ้ แม่นอยู่
สุดท้ายเขาอินทผลัมบ่คะ เพิ่นจะไปอ่างผัวเพิ่น มาเลือกนี่ เพิ่นให้เลือกสร้างเพิ่นให้เสียมนี่เฮาสิได้ซื้อได้บ่ไป
บริคณะครู จากทางศูนย์พัฒนาเด็ก
มาเยี่ยมมาเยี่ยม
ครับเพิ่นมาเยี่ยม
ค่ะ
บ้านนักเรียนครับมื้อนี้
กินไหมคะ
ครับเพิ่นมาชมสวนอินทผลัมนำเอาชิมเบิ่งครับคุณครูชิมเบิ่งครับ
ชิมดูค่ะ กรอบมากค่ะ
ครับผม
อืม
หวานค่ะ
หวานบ่ครับ
ค่ะ
หวาน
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 ค่ะ
มากเลยค่ะ
โอ้
อร่อยค่ะ
เออเนาะ
โลเท่าไหร่คะ
อ่าหน้าสวน สองร้อยครับคุณครู ครับ
โอ้
อยู่หน้าสวนครับ
โอเค โลละสองร้อยนะคะ
ครับ
มาอุดหนุนได้นะคะ ลูกใหญ่มากเลยค่ะ
กรอบมากค่ะ
โดนนะตัวนั้น กินบ่ กินอยู่
หวาน
กินไหมคะ
น้องเป้มกินมั้ย
เต็มเอาไหม
เอาชิมเมืองครับคุณครูชิมเมืองได้หลายต้นครับ
อิ่มแล้วกันจังเมื่อเนาะค่ะอ่ะชิมชิมชิม
มันก็ได้น้อยโดนมากเลย
กินอิ่มก่อนจังเมื่อเฮาเอา
คุณค่ะ โอ้ขึ้นหน่วยใหญ่แท้
เอามันหวานอีกเลย
กินให้อิ่มนะคะ ไม่อิ่มไม่กลับนะคะ
ครับผม ต้องต้องได้ชิมครับถามมาสวน
อิ่มอีหลีค่ะ
ครับ
อิ่มอิ่มจนแขนนะคะ
หวาน
มันหน่วยใหญ่หลาย
ลูกได้แล้วบ่ลูก จองแล้วแม่ก็บอกแล้วก็สวนไปให้อีพ่อดูสิเนี่ยตัวนี้จองแล้วค่ะ
สวยมากเลย เจรา ไม่รู้ ตายเห็นไหมตายเห็นไหม ตายเห็นไหมอะกล่อง
คนหนึ่งคูณหน่อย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 
กล่องเฮาจังสีสาดกล่องกล่องเพิ่นอาจสิบ่สาดคือเฮา ยิ้มรอยิ้มรอ อ้า โอ้ยหน่วยใหญ่แห่งปิดได้บ่คะ
โอ้ใหญ่อีหลี
ปิดได้ครับคุณครูชิมเลยครับ
อุ้ยปิดเลยเลยนะคะ
ครับผมครับชิมเลยครับ
ชิมเลยนะคะครูฝน
ครับ
มาชิม
เอาชิมมาเลยครับคุณครู
เพิ่งเหลือกกันเด้อค่ะเอาหน่วยใหญ่ๆหน่วยเรื่องเหลืองนะ
ครับเอาหน่วยไหนมันเหลืองที่สุดครับมันยังมันยังสุก
มาชิมไหมคะ
เอายืมไหมมึง
เอายืมไม่เบิ่งเดี๋ยวเราวะ
กัดกันเด้อ กรอบมาก ถ่ายคลิปบอกเขาเนี่ย
ทายน้ำอยู่ครับ
เอามา เอากระเพาะลำมา
แลกกับขนม
นั่นค่ะแลกก็ขนมค่ะ กัด ปิ้งอะไรเนี่ย โอ้ แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บแซ่บ อินทผลัมมาแลกกับขนมนะคะ เนาะ ใครอยากเอาขนมมาแลกด้วยค่ะ หันไป แซ่บบ่ ซื้อเอา
มันจะไหลหน่วยเดียวเออ
เพิ่นให้ทายแม่ก้นมากินแล้วก็ทายก็ได้ยกไปเพิ่น
เพิ่นเลยสิหากินของเพิ่นหลายแหม
กินเลยครับคุณครู บ่หายหรอกครับ
ย่านเพิ่นหายค่ะ กินหลายแฮง
สามหน่วย
ต้นนี้แล้วหน่วยใหญ่ค่ะ
ครับใหญ่อยู่ครับต้นนี้
ใหญ่แฮง